ครับพี่น้องครับที่ เห็นหน้าเห็นตากันหลายหลายคนคือสามจังหวัดสามจังหวัด ขอเชิญจังหวัดอุดรธานีก่อนครับ ทุกคนตั้งแต่เวทีบ่ โอ้ ครับนี่ผู้ใดครับพี่น้องครับ ปรดิตระบาเลิศครับ ตัวแทนจังหวัดอุดรธานี
กราบเรียนพ่อพี่น้อง ชาว อำเภอศรีธาตุอำเภอวังสมอ อำเภอชัยวานและอำเภอกูแก้ว ที่มาในมือนี้ครับ ผมกรณิตระบาเลิศ ไม่เป็นการเสียเวลา ขอแนะนำผู้สมัคร ผู้สนใจในการที่จะลงสสของจังหวัดอุดรธานี เขตหนึ่งครับ ผมบอกผู้ใดก้าวออกมาเด้อ
ผมได้รับมอบหมายให้มาแจ้ง ผู้สมัครลงสสของจังหวัดสกลนคร ทั้งหมดมีเจ็ดเขตครับ ส่งทุกเขต ขอแนะนำเขตที่หนึ่ง นายสนองศักดิ์ดวงศรีดาครับ ก็ดวงศรีจันทร์ครับ อดีตนายกเทศมนตรีอำเภออากาศอำนวย เขตที่สอง นายอนุชิตยุรชัย อนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดสกลนครครับ เขตที่สาม นายอนันต์เอกวงศา ผู้นี้การเลือกตั้งครั้งปีสองหกเราเคยลงสมัครสส ในเขตสามครับ เขตที่ห้า นายประธานสุทธิคีรี เทื่อที่แล้วเราก็ลงในนามพรรคประชาธิปัตย์ครับ เขตที่หก นายสมพรมุ่งคุณ อนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร จังหวัดสกลนครครับ เขตที่เจ็ด นายอุทัยแงมสุราชครับ อนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดสกล ว่ามาหมดทุกเขตเกือบลืมเจ้าของเนี่ย ผม ทนายไพรัชเชื่อมไธสง เขตสี่ จังหวัดสกลนคร พื้นเพผมนี่เป็นคนโคราช กันเอง กับดอกเตอรเสกสกลอัฐาวงศ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีการเลือกตั้ง บัตรเลือกตั้งสองใบสสเขตกับปฏิริษีผมลงในนามของพรรคประชาธิปัตย์ พ่อแม่พี่น้องครับ บัตรคนจนดีบ่ ดีให้ตอบว่าดี เป๋าตังคนละครึ่งดีบ่ครับ เงินภัยแล้งกับเงินเกี่ยวเข่านี่ได้กันทุกคนหรอบ่ อ่า ประกันรายได้ราคาสินค้าเกษตรกรดีบ่ครับ ฉะนั้นลุงตู่ต้องอยู่ต่อไป
ตัวแทนจากจังหวัดเลยครับ
ครับพี่น้องที่เคารพครับ พี่น้องจังหวัดอุดรพี่น้องจังหวัดเลยครับ ผมบุญเศรษฐ์มานะดีนะครับ ได้รับมอบอำนาจมอบฉันทะให้มาแนะนำ ว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดเลย เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง พันเอกธินพันธ์ป่าแก้ว เชิญข้างนอกเลยครับ อันนี้อยู่สังกัดหน่วยงานกรมนมาสิบกว่าปีนะครับ